กระบะสี่ประตูออโต้นะสภาพสวยสภาพใหม่ครับ เป็นตัวที่บอกเลยว่าได้ออปชั่นครบสุดตัว high ตัวท็อปครับ สวยๆ แบบนี้สีขาวใครหาอยู่รีบทักมาโทรมาเลยครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ สี่ประตูออโต้นะครับ งานดีพรีเมียมเลยนะครับ รถมือเดียวนะ สภาพสวยนะครับ ประวัติศูนย์ เบาะหนังนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ จอครบ กล้องครบนะครับ กล้องหน้ามีพร้อม กล้องหลังมีครบแบบนี้ ด้านหลังมีแอร์พร้อม นี่คือตัวท็อปตัว high นะครับ งานเบาะหนังสภาพสวยเลยนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ช่วงล่าง superflex ยางใหม่แม็กแท้ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ นี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ รีบทักมาโทรมาหาเป้เลยครับ รถคันนี้เป้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ครั้งก่อนมาปุ๊บไปเลยนะครับ มาปุ๊บติดจองปั๊บเลยนะครับ มีเบาะหนังปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง Parking Sensor นะครับ ไมล์แสนสามเท่านั้น รถเดิมๆ ไมล์เดิมไมล์แท้ รถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ สภาพสวยแบบนี้เป้ไม่อยากพลาดครับ รีบทักมาโทรมาจองได้เลยครับจากไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อเงินสดก็ได้ครับ ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรี